ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรับดีรับไวตัดเสียงซ่าได้ดีมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ YAMAHA T สี่หกหนึ่ง Made in Japan ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่าง ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ อายุเกือบเกือบสี่สิบ ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ไฟนี่สวยงามนะครับ ไฟนี่สวยงามออกแนวสวยงาม แล้วก็จะมีเข็มนี่ก็จะมีระบบตัด muting ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีบอกซ้ายบอกขวาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้รับคลื่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม บ้านเราได้นะครับ ผมจูนรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ เครื่องภายในสะอาดนะครับหวีรับใหญ่นะครับ ตัวนี้จูนรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเดิมๆของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติ ผมจูนรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยนะครับ ยามาฮ่าก็เรียบง่ายนะครับ ด้านหลังก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ดูดีครับ ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องแล้วจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้ผมเปิดเครื่องอยู่นะครับกำลัง muting อยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับนี่ครับหน้าปัดนะครับ สวยงามนะครับ สีออกเขียวๆนะครับ เดี๋ยวจะหมุนนะครับ
ดูวิธีได้ทองไปใส่แบบง่ายๆกัน
ไฟ servo ขึ้นปกตินะครับ
ง่ายมากครับพี่ แค่ซื้อเภสัช Body Whitening Lotion และสบู่เภสัช
สามด้วยนะครับเป็น
กระเบนเหน็บมีทั้งชนิดน้ำ
สถานดลบันดาลไทยลาวร่มเย็น
เอาละค่ะคุณโตมค่ะ
ไม่เคยรวนเก็บปางตายอายมันส่วนเกิน
ก็ลดเอาหรือสิเลือกเอาของแถมก็เลือกเอาเด้อ
นั้นไม่ว่าจะเป็นโรคไต
อันนี้รัฐสภานะครับแปดสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวลองตัด muting ดูนะครับ
ใกล้ตายคนคน
เป็น
ผลไม้ที่
รถนี่
ประจ
ทุกถ้อยคำมันเธอนั้น
ธาตุพนมบรมสถาน
ทุกข์กันแต่เรื่องพวกนี้นะครับเอ๊ะจะทำไงให้
หัวลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอถ้าเธอนั่นตัวกันคอย
นี่นะครับ ถ้าตัด muting ก็อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ครับ
ติดตามรับฟัง
เดี๋ยวลองขึ้น เอ เอ็ม ดูนะครับ
วิตเป็นจังได
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ
หลังจากที่ผมมา
ผ่านเยเซเว่นไปแล้วคนไปทานแล้วนะมันเห็นผล
เอ เอ็ม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับวิดีโอ เอ เอ็ม นะครับ
ออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าดีมากนะครับฉะนั้น
นี่ เอฟ เอ็ม นะครับ
ใจต้องกล้าหน้าทุกด้าน ส่วนกันมาเข้าแถว ยืนเรียงหน้ากระดาน ออกลีลาท่ามาตรฐานจนไทยบ้านสะออน
บางคน
สมาชิกท่านใด
ยังเป็น
ไหมฮะสำหรับ
มานอนไปให้น้องแน่
ระหว่างสามสิบสี่
คุณปมอยากเสีย
จันเจ้าขาให้เจียมบอกข้าง
นะครับ
สาบสานหวานช้ำคำน้องรัก
น้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ หัวสะพานตรงกัน
โอเคนะครับ สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรับดีมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ